วันนี้ครับผมคืนนี้ฝนตกนะครับ เฮ็ดให้น้ำขังแน่ หน่อย ตอนนี้มาหากบ
เตาะเบิ้งไอ้นั่นน่ะ
ไปนำ วางงูสิงเหรอเฮ้ยเฮียแล้วนะกบมึงนะหลุดแล้วนะอ๋อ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 
ใส่ล่ะ
เดี๋ยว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 
ไปไหมอ๋ออ๋ออ๋อไปว่าแมงหลอดจ้อยกบตัวนี้
อยู่เส บัดนี้
นี่นี่อยู่วางเนี่ยกูเห็นโดดไปนี่
มึงได้เสือแล้วเอาสกาย วุฒินะ
อยู่ข้างล่างนะกูเห็นอยู่นะ
เขาบอกให้มาเอามือนี้ใช่ป่ะวุฒิ
เขาบอกวันที่หกคนนี้ มึงรีบอมึงรีบอ
เห็นอยู่ป่ะ เออ
ไม่ดังไม่ดัง แม่งบักฮานี่หามึงโดด
นี่สกาย เทคนิคเขามาหามึงอยู่
ลงมา
หลายอย่าง อย่างก็ไม่งั้นมาลอกของไง
เออ
จ้าอันพวกเจ้าขุดเบิดเลย
แมน อ๋อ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  มึงเปียกมึงเปียก
นี่ใส่ นี่นี่อยู่เส
อ๋องูแต่ไข่ไข่
อยู่เส
จับคอได้ไปลาบนี่
อยู่เสเด็กๆเจ้าน่ะ เด็กคือบ่เห็น อ๋อ ตัวกันเสียแล้ว
อยากกินลาบงูนี่นะ
อ่า
ได้เจอแท้มื้อนี้งูเห่า งูเห่าน้ำ
เจอไปเลยตัวหนึ่งกองนี่ อยู่ข้างล่าง
ปลาไหลที่บ่
บอก จะบอกงูดิ หาไงอยู่ไหมสีเขียว
มีอยู่ป่าเพราะว่า
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
งู
นี่ยัง
งูงู
ว่าเวลา
เด
คอยตัวเจ้ายังนี่น่ะ
ตายแล้ววะ
เดตายแล้วตายงูงูพี่งูด้วยกล่องทั้งกล่องอ่ะ
งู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 
ถึงกล่องถึงกล่องถึงกล่อง
นี่น่ะนี่น่ะ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก เอ
ตายโหงแล้ว
งูอย่างน่ะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 
พอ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  งูอย่างน่ะ
แต่จับเบิ่งดู
ตายแล้วตายแล้วไม่เชียร์เด้ไม่เชียร์เด้
ไม่ใส่ละ
ไม่ไม่ทั้งหลังน่ะ
กูติดมาตาย
มันบเรียนหนีรวด
เฝ้ายังเฝ้ายังเฝ้าอยากกินเนื้องูนี่นะ
นี่นี่ไม่ไหนรังนะ
เด้ไม่ทั้งหลังน่ะ
สบาย ดีเจไข่ยน
<laughs> วันนี้มาย่น พี่ย่นมาจับงูนะ
นี่มันเด็กงูครับ
โอ้จับรถฮะมึง
งูอย่างไรนะ
งูป่า
โอ้
เฮ้ย โอ้
ตายสักตัวน่ะห้าเลย
ทีมทีมทีม เอาไม้ให้หยังนะ อ๋อ
ไว้กูโก้อีกแล้ว
งูครับงู เดี๋ยวตัว
เออฝรั่งนั่นไปอยู่ยังนั่นฝรั่งนั่นน่ะ
โอ้นี่นะกองมันมีวะฮะนะ ไม่เคลียร์นะ
เป็นไงสุดยอดวะ แม่คนน้อยนี่ละแต่ว่าคนขับฝีมือนะ
นี่บ้านน่ะ
ฮะ วันนี้ดิ หน้าแม่งฝนตกเลย ฮะ
นี่น่ะ
ไปเก่ง สูบน้ำออกนอนเรียนคนนั้นสกายบอกมันสูบ
งูด่างแฮมันกินไม่ได้ไว้
ก็ได้
บ่รู้แล้วมึงถามกูว่า เดี๋ยวได้เจอแทนงูมันมีหลายอยู่ นี่ซุ่มนี่กูว่าหลายซุ่มนั่น ซุ่มนั่นทั้งสิหลายทั้งกบทั้งเขียดนะทั้งจระเข้
มีเขาจับจระเข้น้ำมาดิ
มีแล้วเนาะ บ่จระเข้คักๆนี่นี่
กบครับ
แล้วเจอกันครับผม